สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ เจริญการช่าง มีคนถามผมมาว่า แปลงชุดไฟเวฟร้อยสิบไอใส่เวฟร้อยทำยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำ แบบละเอียดครับ เริ่มต้นที่เราจะต้องมีเครื่องเวฟร้อยสิบไอก่อน ครับ เริ่มต้นที่เครื่องร้อยสิบไอครับ ทีนี้ เราก็จะใส่ล้อแม่เหล็กครับของร้อยสิบไอ กับตัวเครื่องแล้วเราแล้วเราก็จะ mark ตำแหน่งศูนย์ไตบนครับ mark ไว้ก่อนตำแหน่งศูนย์ไตบนปั๊บ เสร็จแล้วปั๊บทีเนี้ย เราก็จะมา หาจุดที่มันเป็นเขาเรียกว่า pressure coil จะเห็นไหม pressure coil เนี่ยครับ pressure coil ตรงนี้สำคัญ เขาเรียกเขาเรียกอ่า ตัวตรวจจับความเร็วล้อแม่เหล็ก แต่ว่าบ้านๆผมก็คือเนี่ย pressure coil ของร้อยสิบไอมันจะอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบน ทีนี้เวลาผมทำอ่ะผมก็จะ mark ก็จะ mark ตำแหน่งที่มันอยู่ จุดศูนย์กลางของของ pressure coil ไว้ที่ฝา ฝาจานไฟ ผมก็จะ mark ไว้ปั๊บ สมมุติตรงนี้ มันตกตำแหน่งตรงนี้ ผมก็จะ mark ไว้ปุ๊บตอนนี้ล้อแม่เหล็กมันอยู่ศูนย์ไตบน นะครับ ง่ายๆเลยคือมันอยู่ศูนย์ไตบนปุ๊บเราก็คว่ำจานไฟเข้าไป ฮะ แล้วเราก็ mark ตรงที่ จังหวะตัดของของของ pressure coil เมื่อกี้เนี้ย ที่เรา ที่เราทำทำตำหนิไว้ใช่ไหมครับเราก็ mark ไว้ปั๊บตรงนี้ พอเรา mark เสร็จแล้ว เราก็มาดูกันว่า มันจะตกที่ที่ที่ตำแหน่งไหน มันจะตกที่ตำแหน่งไหนเราก็ mark ไว้ สมมติว่ามันตกตรงนี้ปึ๊บ เราก็จะ mark ไว้ อย่างของผมอ่ะผมผมก็จะ mark ไว้เหมือนกัน นะครับ ที่ตำแหน่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยผมมีมีเส้นขีดไว้ ผมก็จะขีดไว้ว่านี่คือจุดตัด pressure pressure coil ของร้อยสิบไอ ครับ แล้วผมจะทำยังไงให้มันไปอยู่กับเวฟร้อยได้ ในเมื่อ จังหวะตกลิ่มมันไม่เหมือนกัน ผม ตัวผมเองอ่ะผมใช้เต้าในเนี้ยของเวฟร้อย ของเวฟร้อยนะครับ ผมก็ทำการเจียหมุดออกทั้งหมดเลย หมุดที่มันติดมากับล้อแม่เหล็กครับ ผมเจียออกทั้งหมดเลย เอาออกครับเหลือแต่จานไฟ เหลือแต่ล้อแม่เหล็กอย่างเดียวเลยแล้วผมก็เอาตัวเนี้ย ของเวฟร้อย มาสวม มันจะเท่ากันพอดีเลยครับตรงนี้ แต่ทีนี้ ข้อความสำคัญมันก็คือ จุดตัด pusher coil ทีนี้เราก็จะมาที่เวฟร้อยบ้างนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ร้อยสิบแล้ว ผ่านไปแล้ว คือเราได้ตำแหน่งตัดของ pusher coil ที่ ที่ล้อแม่เหล็กของเวฟร้อยสิบแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาที่เวฟร้อยทำลักษณะเดียวกัน ก็คือหาตำแหน่ง หาตำแหน่งตัดของ pusher coil ของเวฟร้อยนะครับ ขออนุญาต นะครับ หาจังหวะตัด พอเราได้จังหวะตัด เราก็ mark ไว้ปั๊บ พอเรา mark ไว้เสร็จปุ๊บเราก็ไปประกอบไว้กับตัวแข้ง ประกอบไว้กับตัวแข้งแล้วทีนี้เราก็ต้อง mark จากตัวฝานะครับกับตัวแข้ง ให้มันตรงกัน พอตรงกันพอเราใส่ล้อแม่เหล็กเข้าไปปั๊บใช่ไหมครับเราก็หมุนไปที่ศูนย์ใต้บนเหมือนเดิม ศูนย์ศูนย์ใต้บนเหมือนเดิมปั๊บเราก็ไปรู้แล้วว่า มันตัดที่ตรงไหน ของล้อแม่เหล็ก เพราะว่าเราเรา mark ไว้กับแข้งแล้ว ตรงนี้นะเรา mark ไว้กับแข้งแล้ว แล้วเราก็ มาทำตำหนิไว้กับล้อแม่เหล็ก ครับ ของผมก็จะทำเป็นแบบนี้ ผมก็จะเอาไปเรื่อย ไม่รู้จะเห็นไหม เนี่ยผมเอาผมเอาไปเรื่อยขีดตรงนี้นี่ เห็นไหมเป็นรอยแล้วก็เป็นรอย mark นะครับ รอย mark ผมก็เอาเอาอันเนี้ยของร้อยสิบไอ ที่มันเป็นจังหวะตัดของของเดิมร้อยสิบไอมาปั๊บแล้วก็ให้มันตรงกับ จังหวะตัดของเวฟร้อย แล้วก็หมุนมาให้มันตรงกันพอตรงเสร็จปุ๊บผมก็ทำการเชื่อมเลย ผมไม่ไม่ย้ำหมุนละผมเชื่อมเลย ผมก็เชื่อมติดเลยปุ๊บพอผมเชื่อมติดปุ๊บ ใช่ไหม มันก็จะได้ ล้อแม่เหล็กของเวฟร้อยที่เป็นจานไฟเวฟร้อยสิบไอ จบไปแล้วเรื่องล้อแม่เหล็กนะครับ ตอนนี้มาถึงจานไฟ มัดไฟของเดิม ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือของเดิมเวฟร้อยเนาะ ที่เราเห็นกันนะมันจะเป็นแบบนี้ ถามว่าเอาเนี้ยไปใส่ได้ไหม เขาบอกว่าไฟชาร์จมันจะไม่พอ ผมก็คิดว่ามันคงจะไม่พอเพราะมันน้อยมันน้อยกว่าจากที่เราดูเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย นะครับมัดไฟมันน้อยกว่ากัน ผมก็เลยทำการเอาของร้อยสิบไอเลยโดยตรง มาจังหวะว่า มันมีรูตรงข้าม มันมีรูตรงข้ามที่ ใกล้เคียงกับเวฟร้อยครับ ผมก็ทำการคว้านรู ผมจะต่อให้ดู ของเดิมมาจะเป็นรูน็อต สองหุน ก็จะมาขยายเป็นสองหุนครึ่ง เพื่อที่ เพื่อที่เราจะได้ใส่ไปกับฝาจานไฟ ของเวฟร้อย ได้พอดี แล้วผมก็ใช้น็อตรองตัวนึงน่ะ ถ้าถ้าสังเกตดีๆจะเห็น อ๋อน็อตรองไว้ตัวนึง ทั้งสองข้างเลยครับมันจะได้ความสูงของระยะวัดไฟพอดีครับ แล้ว จุดตัด ไม่ใช่จุดตัด pressure coil ถ้าเป็นของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ อ่ะ มันจะมาใส่ฝาเวฟร้อยไม่ได้ ผมก็เลยทำการเปลี่ยน จาก pressure coil ของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ มาเป็นเวฟร้อย ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะใช้กันได้ไหมผมก็ลอง ลองทำใส่เฉยๆนี่แหละมันก็เลยได้ ใช่ผมก็คิดว่ามันก็เหมือนกัน ทั้งหมดมันก็จะมีอยู่เท่านี้ครับ ก็ ถ้ายังไงก็เม้นเข้ามาครับ อยากให้ผมทำอะไรอยากรู้อะไรถามได้ครับ ผมไม่ได้เก่งแต่ว่าอาศัยความรู้บ้านๆทำเอา ความอยากได้นะครับ สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า